สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง ด้านมืด เป็นด้านที่คุณต้องจ่ายนะครับ ราคาที่คุณต้องจ่ายถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์ครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะขู่แล้วกันนะ อยากจะขู่นักเทรดหรือว่า นักเล่นหุ้นมือใหม่ครับ หรือใครก็ตามที่สนใจนะ โดยเฉพาะ คนที่เชื่อว่าการเทรดนั้นมันได้เงินง่าย มันสบาย สบายกว่าการทำงานประจำครับ ฉันเบื่องานประจำฉันแล้ว สิ่งแวดล้อมไม่ดีเลย ฉันอยากจะกระโดดมาเล่นหุ้น ชีวิตฉันจะสบายไม่มีเจ้านายนะครับนี่เป็น ผมว่ามันเป็นความเชื่อ ความคาดหวัง ความเข้าใจของ หลายๆคนนะครับ ที่ตอนนี้ กำลัง ให้ความสนใจการเทรดนะฮะ เรามองเห็นเพียงแค่ด้านดีนะครับ แล้วก็เหมือนกับ เราอยากจะหนีนะฮะ หนีจาก อาชีพ หนีจากความซ้ำซาก ความเครียด ความกดดันจากการทำงาน แต่หารู้ไหมว่า การลาออกจากการทำงาน ที่คุณไม่ชอบ แล้วกระโจนเข้ามาสู่วงการเทรด หวังจะให้การเทรดเลี้ยงชีพคนนั้นน่ะ มันเป็นการนะครับหนีเสือปะจระเข้ครับ บทความนี้หรือคลิปนี้อยากจะนำเสนออีกด้านหนึ่ง ที่เป็นจระเข้ครับ ให้คุณต้องระวังให้ดีครับ ความจริงที่โหดร้ายของอาชีพเทรดเดอร์ครับ อัตราล้มเหลวสูงมากนะครับ งานวิจัยบางชิ้นระบุเลยว่า นักเทรด 95% ของทั้งหมดนะครับ ขาดทุนครับ แต่ ถึงแม้บางคนฮะ จะเท่าทุน ก็ยังคงเข้าเนื้ออยู่ดีฮะ ยังคงเข้าเนื้ออยู่ดีครับ เมื่อหักค่าธรรมเนียม slippage แม้แต่ค่าเสียโอกาส สุดท้ายก็แพ้ตลาดครับ ตลาดคือ zero sum game ครับ เมื่อมีคนชนะ เมื่อมีคนได้กำไร ต้องมีคนขาดทุน และคนขาดทุนมักจะเป็น mass ครับ คนได้กำไรก็คือครับ รายใหญ่ครับ เพราะอะไรครับ มือใหม่ที่เข้ามานั้นน่ะ รายย่อยเข้ามานั้นน่ะ คนที่เพิ่งไร้คนที่ไร้ประสบการณ์ เอ้ยผมชอบคำหนึ่งที่ น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์เอลเดอร์นะ ตลาดหุ้น หรือตลาดเก็งกำไรครับ จะ ยั่วยวนล่อลวงให้ a fresh supply of loser เข้ามาครับ คือพยายามดึงดูดล่อลวงให้ ผู้แพ้รายใหม่ เดินต่อคิว หรือกระโดดเข้ามาเล่นหุ้นหรือว่าเก็งกำไรครับ เพราะว่า ตลาดเก็งกำไรอ่ะ เขาต้องการครับเขาต้องการผู้แพ้หน้าใหม่ๆเข้ามา เพื่อทำให้ตลาดนั้น มันเดินหน้าต่อไปแล้วก็สร้างอาณาจักรยิ่งใหญ่ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่เข้ามาคือหมูฮะไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ มีในความโลภครับ ไร้ความรู้มีความโลภ หรือบางคนอ่านหนังสือเยอะ take course เยอะแต่ไม่มีประสบการณ์ ย้ำนะว่าการเทรดที่ทำเงินนั้นประสบการณ์สำคัญนะครับ ถ้าคุณยังไร้ประสบการณ์ คุณก็คือหมูฮะเพราะอะไรครับ คนที่แข่งกับคุณอะ ถ้าพูดถึงว่าตลาดเก็งกำไรตลาดหุ้น คือ zero sum game ครับ แน่นอนครับฝั่งตรงข้ามที่ได้เงินกันครับ คนที่เป็นสถาบันใหญ่คนนี้เข้าถึงข้อมูลลึกกว่ามีประสบการณ์มากกว่าทักษะหลายกว่าครับ แล้วคุณล่ะ ไร้ประสบการณ์ พอไร้ประสบการณ์แล้วเนี่ย zero sum game ครับคุณต้องเสียเงินไง เพื่อให้คนที่มีประสบการณ์มากกว่าคนที่มีข้อมูลมากกว่าคนที่มีเงินเยอะกว่า มีสรรพกำลังเดียวคุณน่ะได้เงินครับนี่เป็นเรื่องจริงฮะ ดังนั้น ถ้าคุณคิดว่าฉันเข้ามาเนี่ย ฉันตั้งใจแล้วฉันจะต้องเอาชนะ Market Wizard ได้โอ้โห คุณคิดผิดแล้วครับ นักเทรดจำนวนมากนะครับ หายไปจากเกม อย่างเงียบๆครับแม้จะเก่ง และทำงานหนักแค่ไหนก็ตามครับ นี่ครับนี่เป็น ธรรมชาติของมือใหม่นะแต่ผมบอกงี้ว่าคือเกมเนี่ยเป็นเกมที่ คุณต้องมามือใหม่ต้องมา ต่อสู้กับมือเก่าอะครับ เริ่มต้นคุณแพ้แน่นอนครับคุณ ขาดทุน คุณผิดพลาดและคุณ สู้ไม่ไหวแน่นอนครับแต่มันเป็นธรรมชาตินะทุกคนเข้ามามือใหม่เข้ามามันต้องเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นมืออ่อนนะครับแต่ว่า ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ครับ แล้วคุณเรียนรู้ จากความเจ็บปวดครับล้มไปข้างหน้า คุณ live and learn นะพูดง่ายๆนะ เจ็บปวดเพื่อเติบโตเนี่ยเดี๋ยวสักพักคุณจะกลายเป็นนะครับนักเทรดที่ เป็นมือแข็งครับมีประสบการณ์หลายปีและจะกินเงินมืออ่อนได้ครับ ดังนั้นเนี่ย มือใหม่จำนวนมากครับหายไปจากเกมอย่างเงียบๆแม้จะเก่งและทำงานหนักครับเพราะว่าโหเราอะ การเทรดอะ มันไม่ใช่แค่ กำไรได้ยากนะ ขาดทุนได้ง่ายมากครับ แค่คุณเข้าผิดจังหวะนะ ก็ขาดทุนละ คนทำงานมาดีมากนะ โอ้เนี่ย ฉันเฝ้านี้มานานเนี่ยพื้นฐานดี ฐานราคาเยี่ยม breakout เข้าแล้ว fail ครับเนี่ย นะการเทรดมันเป็นเกมที่ คาดเดาไม่ได้ครับ แม้คุณจะทำดีก็ได้ตาม ก็มีโอกาสขาดทุนฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะเนี่ย นักเทรดจำนวนมากอ่ะ จึง ต้องเจอ ของแข็งเนี่ยแล้วก็ทำให้เขานั้นหมดไฟ หมดใจ แล้วก็ถอนตัวไปอย่างเงี้ยครับ โลกของสังคมนักเทรดนั้น มักจะมีคนโชว์ครับว่าฉันได้กำไรมากมายครับ แต่น้อยนักที่จะมีใครสักคนมาปรับทุกข์หรือมาเปิดเผยว่า ตัวเองนั้น ขาดทุนยับเยินครับ ก็มีแหละผมว่ามีแหละในสังคมแต่ว่า มันก็ ถ้าเทียบในเรื่องของ การแบบ คนโชว์มากๆผมว่าคนกำไรจะโชว์มากกว่าจำนวนคนโชว์มากกว่าแต่ คนที่มาเปิดเผยตัวเองขาดทุนจะมีน้อยกว่าสัดส่วนผมตีว่า คนอวดกำไรเนี่ยจะมีประมาณสัก 80% แล้วกัน คนที่มาบอกว่าฉันขาดทุน อย่างเศร้าๆสร้อยๆแล้วก็ น่าสงสารเนี่ยจะมีสัก 20% ครับนี่เป็นความจริงฮะเป็นความจริงเลยการเทรดไม่ง่ายครับ นักเทรดที่เก่งๆครับ เขาบอกนะอย่างเช่นคุณแลนซ์ที่ผมเอา ข้อมูลมาพูดเนี่ยเขาบอกว่า เขาใช้เวลา2 ปีนะ กว่าที่จะ เทรดไม่ขาดทุนครับ มีมากมายนะครับที่ผมตามไปคือโคลาเมกี้เนี่ย2 ปีแรกเขาบอกว่า ตื่นขึ้นมาเทรดขาดทุนซ้ำๆๆๆหาเงินก้อนใหม่มาเติมแล้วขาดทุนซ้ำๆจนกระทั่ง 2 ปีผ่านไปเขาจึงรู้วิธีการที่จะเทรดไม่ขาดทุนครับคือขาดทุนแหละพูดง่ายๆคือยังไงก็ต้องขาดทุนแต่ว่า expectancy ถ้าคุณเข้าใจเลยนะ สมการการเทรดคือ expectancy ครับ win เปอร์เซ็นต์ win คูณด้วย average gain วงเล็บนะ ลบด้วยวงเล็บ เปอร์เซ็นต์ loss คูณด้วย average loss ครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีการเทรดขาดทุนแต่ถ้าคุณคิดผิดเสียน้อย แต่พอคุณคิดถูกได้มากกว่านั่นแหละครับ จากการที่คุณเริ่มต้นนั้นอ่ะ คุณขาดทุนซ้ำซาก มันจะเริ่มผลงานจะเริ่มกลับมาเป็นขาดทุนน้อยแล้วก็เท่าทุนแล้วก็ กราฟพลิกกลับเป็นกำไรเล็กน้อยแล้วค่อยเพิ่มเป็นกำไรก้อนโตครับ นี่เป็นกราฟธรรมชาติของนักเทรดครับคุณเข้ามาเริ่มต้นเนี่ยโดนแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าใครจะเสียจนกระทั่ง หมดตัวหรือเปล่าหรือว่าจะเสีย แค่เข่าทรุดหรือมันก็เสียเล็กน้อย ถ้าคุณเป็นคนที่ห้าวหน่อยก็อาจจะถึงขั้นหมดตัวคุณห้าวหน่อยก็เข่าทรุดแต่ว่าถ้าคุณระมัดระวังหน่อยก็เสียแต่ว่า เสียในแบบที่ยังคงที่จะมีเชื้อเพลิงในการต่อสู้ต่อได้ครับ แต่ยังไงก็เสียครับ ถ้าคุณยังคงสู้ต่อครับแล้วคุณรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงนะ แล้วคุณก็ รู้วิธีที่จะเล่นให้ชนะนั่นแหละครับ จากคุณขาดทุนมากมายนะฮะก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมาเป็นขาดทุนน้อย แล้วก็ขึ้นมาเป็น step เป็นพัฒนาการเป็นเท่าทุนพัฒนาการต่อไปครับกำไรน้อยแล้วก็พัฒนาการเป็นกำไรก้อนโตครับ ผมเคยเป็นฮะผมเทรดมา10 ปีแล้ว ช่วง5 ปีแรกเนี่ย ผมขาดทุนหนักครับเพราะว่าผมเล่นหุ้นปั่นฮะ IEC N Park เนี่ยผมโดนหมดนะฮะ <laughs> เคยได้กำไรหุ้นอะไรหุ้นไลฟ์ตัวหนึ่งนะตอนนี้เปลี่ยนชื่อละ ตัวเดียวครับที่เหลือนี่เละนะฮะ N Park IEC อะไรสักตัวหนึ่งที่มันทำโรงขุดเจาะน้ำมันอะโดนฮะ <laughs> จากนั้นน่ะอ่านหนังสือพี่มาร์คเมเนวนี่ไว้ตัดขาดทุนนะตัวนั้นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างพอร์ต คือล้าง ถ้าพูดได้ง่ายคือว่า เป็นการกำจัด มะเร็งที่มันเกาะกินพอร์ตนะครับ ขายทิ้งมาเลยฮะ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ซึ่งพอร์ตก็หายไปเกินครึ่งฮะ ค่อยๆเริ่มต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมขึ้นมาเนี่ย ขาดทุนเล็กน้อยแล้วค่อยเริ่มกลับมาครับได้กำไรเล็กน้อยตอนนี้ผมยังอยู่กำไรเล็กน้อยนะ พอร์ตโตปีนึงประมาณสัก 20% มาเนี่ยฮะ นี่ครับนี่เป็นพัฒนาการที่ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ถ้าคุณยังคงสู้ต่อนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีการเติบโตไปเรื่อยนะฮะ แต่ถึงกระนั้นฮะ การเทรดนะฮะ มันฟังดูว่าคุณไม่มีเจ้านายเว้ยคุณมีอิสระทางเวลาเว้ยคุณไม่มีใคร มาควบคุม คุณจะตื่นมาเทรดอะไรก็ได้ คุณเทรดจากที่นอนก็ได้ แต่ครับความจริงแล้ว มันมี ราคาที่คุณต้องจ่ายมากมายนะที่ คนที่ยัง ไม่เข้ามาคลุกคลีหรือว่า เล่นเกมนี้จริงจังไม่รู้ครับ คืออะไรครับ ช่วงแรกครับ คุณต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวันครับ ดูกราฟรอฟีดข่าวเฝ้าราคาครับโอ้โห ไหนจะเรื่องของผลเสียต่อสุขภาพใจครับ เครียด นอนไม่พอครับ วิตกกังวลฮะ สุขภาพเมื่อกี้มานั่งหน้าจอทั้งวันเนี่ยโอ้โหนั่งนานแล้ว หลังเสียครับผมนี่เป็นแล้วหลังเสียเนี่ยคือนั่งนานแล้วตึงๆนะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลังสุขภาพขาเนี่ยฮะ ดังนั้นเนี่ยการเทรดไม่ใช่เพียงแค่ว่าเฮ้ยสบายๆชิลๆไม่ใช่ครับ คุณต้องนั่งอยู่กับข้อมูลคุณต้องนั่งทำการบ้าน คุณต้องนั่งเฝ้าจอเนี่ย สุขภาพเสียครับในช่วงแรกนะ ถ้าคุณไม่รู้จัก balance นะคุณจะเป็นผมครับ โอเคละอาจจะไม่ถึงสุขภาพพังแต่ว่ามันก็แย่นะฮะแย่ ความสงบไม่มีหรอก ในช่วงแรกนะหรือช่วงที่คุณกำลังเนี่ย ยิ่งคุณ day trade ผมว่าน่าจะโดนหนัก ผมตอนนี้มา swing trade แล้วมันก็เริ่มที่จะ อะไรก็ค่อยดีขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะฮะ นี่ครับ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายนะฮะ ความเครียดสูงนะฮะ กังวลตลอดเวลา ความโดดเดี่ยวนะถ้าคุณเป็น extrovert นะผมว่าโอ้โหการเทรดนั้นหนักหนามากนะ พอคุณต้องอยู่กับหน้าจอทั้งวันครับคุณไม่มีเพื่อนนะพูดง่ายๆนะ ผมเองโชคดีที่ผมเป็น introvert ไงผมเฉยๆผม ชอบงานนี้เพราะไม่ต้องเจอใครไง อยู่หน้าจอตลอดแล้วก็ คุยกับ ChatGPT อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็โอเคนะแต่ว่าก็มีบางส่วนที่แล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันมันก็มีแต่ว่าเนี่ย ขนาด introvert ยังโดดเดี่ยวครับแล้วถ้าคุณเป็น extrovert แล้วคุณ ต้องมีใครสักคนเป็นเพื่อนคุยว่าโอ้คุณเหนื่อยนะ คุณต้องเฝ้าตลาดตลอด ถึงขั้นหมกมุ่นนะ นอนยังพี่คิดเลยฮะ ปิดสวิตช์สมองไม่ได้ครับ ไหนจะเป็นความ รู้งี้ฮะ ความรู้งี้ความสงสัยตัวเองครับ รู้งี้ทำแบบนั้นดีกว่า รู้งี้ทำอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้นะโอ้โหฮะ ประสาทแดกครับประสาทแดกนะฮะ ไหนจะเป็นความเสี่ยงล้มละลายครับ ตลาดหุ้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์พลิกผันถ้าคุณแบบไม่มีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะ กำไรดีๆเนี่ยวูบนะเพราะว่า ถ้าบริษัทที่คุณถืออ่ะ มันเกิดมีเหตุการณ์ที่มันเร็วๆเลวร้ายขึ้นมานะกลับเปิดกลับลงเนี่ยหรือว่าล้มละลายเนี่ย พอร์ตพังเลยนะเนี่ย เสี่ยงล้มละลายครับ การเทรดนั้นเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงล้มละลาย สูงกว่างานปกติแทบทุกประเภทครับ นี่คือราคาที่คุณต้องจ่ายนะครับถ้าคุณ เข้ามาเล่นเกมของการเป็นนักเทรดนะครับ คุณรับได้ไหม คุณยอมจ่ายไหม แล้วรางวัลล่ะเผื่อไม่มีใครเผื่อมีคนที่โอ้โหพี่ พูดมาแต่เรื่องนั้นผม แทบจะกลับไปทำงานประจำเลยว่า <laughs> ไม่ไหวแล้วการเทรดมัน ทำไมมันทำไมมันดู เศร้ามันดูห่อเหี่ยวมันดูแบบ อาชีพน่าสงสารเงี้ย รางวัลของการเทรดครับอิสระครับแน่นอนอิสระ ตื่นมาทำงานที่ไหนก็ได้ตื่นมาทำงานจากที่นอนก็ได้ ไม่ต้องมีเจ้านาย ไม่ต้องมีการบังคับควบคุม มีพลังทวีคูณครับถ้าคุณทำเงินได้นะการทบต้นโอ้โหนะ เงิน1ล้านโตเป็น10ล้านได้โตเป็น100ล้านได้ครับนี่คือพลังทวีคูณแล้วก็ เพดานครับเพดานรายได้ไร้จำกัดครับนี่คือรางวัลนะ เปรียบเทียบง่ายๆคือ reward ของ อาชีพนี้ที่คุณสำเร็จนะ คุณถูกรางวัลที่1ครับทุกปีครับ ทุกปีแล้วกันนะจะได้ดูแบบไม่เวอร์นะ <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกปีครับบางคนเนี่ยถ้าเงินเยอะก็ทุกเดือนนะ นี่คือ upside ของการเทรดครับ แต่คุณต้องแลกกับ downside นะ คืออะไรครับเครียดสูงกังวลตลอดเวลาโดดเดี่ยว หมกมุ่นไม่เคยปิดสวิตช์สมองได้มีความสงสัยตัวเองตลอดเวลารู้งี้ ไมเกรนจะกินฮะแล้วก็เสี่ยงล้มละลายครับคุณแลกได้ไหม ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบแล้วคุณบอกว่า ไม่เอาละ มันเป็นเกมที่ฉันไม่อยากสละ เป็นเกมที่ฉันไม่อยากจะสูญเสีย สุขภาพกายและจิตขนาดนั้นนะ ทำอย่างอื่นดีกว่า ผมว่าโอเคนะเพราะว่าอะไรครับ ความจริงการเทรดอ่ะคือมีคนหลายคนที่เป็นเพื่อนผมก็มาทักเอ้ยสอนในการเทรดผมบอกเลยนะ เฮ้ย การเล่นหุ้นอ่ะ ก็เหมือนการทำธุรกิจนะเว้ย เหมือนกันเลย ถ้า ไม่เสียสละถ้าไม่ทุ่มเทจริงก็ไปไม่รอดนะ ดังนั้นน่ะ ถ้า มีอาชีพอื่นที่มันดีกว่าที่คุณรักมากกว่าไปทำเรื่องนั้นซะ ที่กูหรือที่ผมยังคงอยู่ต่อนะว่าผมไม่มีอะไรทำนะฮะ ผมเป็น introvert ผมรักอิสระ ผมอยากทำงานที่ไหนก็ได้อยู่คนเดียว ผมอยากเที่ยว ผมเป็น introvert ฮะและผมก็ กลับไปทำงานประจำไม่ได้แล้ว และผมดันสึก enjoy กับการเทรดฮะ ผมยังสามารถทำเงินจากการเทรดได้ด้วยการเปิดคอร์สมั่ง ขายหนังสือมั่งขาย book มั่ง ทำ YouTube มั่งมันเป็น จักรวาลที่ผมสร้างขึ้นมาทำให้ผมมันหล่อเลี้ยงให้ผมยังคงไปต่อและ enjoy กับการเทรดไง แต่คุณมีหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณไม่มีแล้วคุณมองว่าเฮ้ยฉันไม่ยอมสละว่ะเรื่องแบบนี้มันมากเกินไป อย่างอื่นทำได้นะมีหลายอาชีพครับที่โอ้โห ได้เงินง่ายได้เงินไวเป็นพ่อค้าบางทียังจะรวยกว่าซ้ำไป ขายของตลาดนัดเนี่ยเปิดร้านอาหารเนี่ย อาจจะดีกว่านะ อาจจะสบายกว่าซ้ำไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าการเทรดมันจะเป็นอาชีพที่คุณไม่เสียสละอะไรเลย ตื่นมาจิบกาแฟเทรดได้กำไรให้เงินทำงานเนาะนี่ <laughs> มันเป็นภาพที่แบบ นะ โฆษณา เหมือนคุณเหมือนโฆษณาประกันนะครับนะบอกแค่คุณมี บอกว่าคุณมี reward เท่าไหร่คุณชนะเท่าไหร่เนี่ยว่า พอคุณลงสนามจริงพอคุณซื้อประกันปั๊บโอ้โหแม่ง <laughs> รายละเอียดข้อมูลแล้วมา detail ในการเคลมประกันแม่งยาวเหยียดเลย การเทรดเหมือนกันนะ คุณยังจะมาไหม ถ้ายังไม่มา ตัดใจเปลี่ยนใจโอเคครับคุณคิดถูก แต่คุณยังอยากทำอยู่ คุณต้องยอมนะฮะ ต้องยอมแลกต้องยอมสละนะครับ ให้เวลาตัวเองฮะ ให้เวลาการเรียนรู้ครับพูดได้ง่ายว่า ถ้าคุณอยากจะ เดินหรือว่าอยากสู้จนกระทั่งถึงจุดสุดสุดได้เป็นผู้ชนะเป็น 1% ได้นะคุณต้องแบบ เปิดโหมดเรียนรู้ครับเรียนรู้แล้วก็ ลงสนามจริง เรียนรู้รีวิวพัฒนาตัวเองไปเลยครับมองการเทรดเป็น เหมือนกับเป็นการ ต่อครับต่อจิ๊กซอว์ของคุณไปเลยครับ เขาเรียก building block หรือเปล่าเป็นการเติม เอาบล็อกมาต่อกันไปเลยครับเอาความรู้มาต่อเติมกันจน ในสุดมันใช้เวลานะ2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 10 ปีจนกระทั่งภาพใหญ่มันลงตัวครับ คุณยอมสละไม่เวลาประมาณเนี้ย ผมตีว่าสัก4 ปีแล้วนะ4 ปีคนกันเอง ถ้า10 ปีเนี่ย ยังไม่ถอยก็ถ้าคุณยังคงสู้ต่ออย่างผมเองนะ10 ปีที่ผมไม่ถอยว่า อย่างผมไปคือผมทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ผมนั้นดันรักอิสระแล้วก็เฮ้ยอาชีพการเทรดมันเหมาะกับผมจริงอะ แล้วก็ผมก็มีรายได้ที่มัน support ด้วยนะ ถ้าคุณยังคงสู้ต่อแล้วคุณมองเกมการเทรดเป็นการเรียนรู้และเพื่อเติบโตเป็นการต่อจิ๊กซอว์มาคุณจะสนุก พอคุณสนุกฮะ5 ปีจะไวมากนะ ว่า2 ปีแป๊บเดียวฮะ5 ปีไวมากผม10 ปีนี่ผมรู้สึกว่าว่ะที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ยังคง ติดหุ้น IC อยู่เลยเนี่ยว่ะมันเหมือนกับ เพิ่งผ่านมาไม่นานนี่เองอะผมยังนึกถึง N-Park เลยผมยังติดผมรู้สึกโอ้โหเจ็บปวดจากการที่ต้องตัดขาดทุน N-Park เลือดไหลทีละ ขาดทุนทีละหมื่น 20,000แต่โอ้โหมันเป็นความทรมานมาก นี่ครับนี่เป็น ด้าน เรียกว่าเป็น downside การเทรดฮะ คุณกล้าจ่ายไหม คุณกล้าจ่ายก็ ต้อนรับนะต้อนรับสู่ นรกแห่งนี้ <laughs> แต่ถึงกระนั้นผมว่าที่นี่ก็ไม่เชิงนรกหรอก มันมีคำนึงผมชอบมากเป็นของฝรั่งว่านะ ไหนๆคุณก็ผ่านนรกไปแล้วเนี่ย ฝ่าให้ผ่านได้ครับ ถ้าคุณฝ่าและผ่านเนี่ยนะ คุณจะกลายเป็นคนใหม่ ที่ดีกว่าเดิม แกร่งกว่าเดิมครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ